ยินดีต้อนรับกลับสู่ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดการเงินสำหรับผู้ซื้อขาย ฉันคือโซเฟียผู้ดำเนินรายการและวันนี้เราจะมาสำรวจหัวข้อสำคัญอย่างยิ่งที่เป็นพื้นฐานต่อความสำเร็จในการเทรดนั่นคือการเชี่ยวชาญจิตวิทยาการเทรด ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนที่มีประสบการณ์หรือเพิ่งเริ่มต้นการเข้าใจว่าอารมณ์ของคุณส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณอย่างไรนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญในการทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอวันนี้เราจะมาเจาะลึกโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเอาชนะกับดักทางอารมณ์สามประการได้แก่ความกลัวความโลภและความกลัวว่าจะพลาดโอกาส FOMO ที่น่ากลัว การเทรดไม่ได้หมายความถึงการทำความเข้าใจแนวโน้มตลาดตัวบ่งชี้ทางเทคนิคหรือรายงานเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการจัดการความคิดของคุณด้วยผู้เทรดหลายคนมองข้ามด้านอารมณ์ของการเทรดโดยมุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์เพียงอย่างเดียวจากนั้นจึงมาตระหนักในภายหลังว่าการตอบสนองทางอารมณ์ของพวกเขาทำลายผลลัพธ์ของพวกเขาการเทรดตามอารมณ์มักนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผลความเครียดที่เพิ่มขึ้นและการสูญเสียที่ไม่จำเป็นในตอนนี้เราจะมาไขข้อข้องใจทางจิตวิทยาเหล่านี้และนำเสนอกลยุทธ์ที่ปฏิบัติได้จริงเพื่อควบคุมอารมณ์ในการเทรดของคุณ มาเริ่มต้นด้วยการกำหนดจิตวิทยาการเทรดอย่างชัดเจนกันก่อนพูดอย่างง่ายๆจิตวิทยาการซื้อขายหมายถึงสภาวะทางจิตใจและอารมณ์ที่ผู้ซื้อขายประสบเมื่อตัดสินใจลงทุนซึ่งรวมถึงวิธีที่คุณจัดการกับความรู้สึกกลัวความโลภและความกลัวว่าจะพลาดโอกาส FOMO ที่มีชื่อเสียงผู้ซื้อขายทุกคนไม่ว่าจะมีประสบการณ์มากน้อยเพียงใดก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์เหล่านี้ในระดับหนึ่งผู้ซื้อขายที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ไม่มีอารมณ์แต่พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะรับรู้และจัดการกับการตอบสนองทางอารมณ์อย่างมีประสิทธิภาพความกลัวอาจเป็นอารมณ์ที่พบได้บ่อยที่สุดและทรงพลังที่สุดที่ผู้ซื้อขายต้องเผชิญความกลัวเกิดจากความไม่แน่นอนความเสี่ยงและการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นผู้ซื้อขายทุกคนเคยประสบกับสิ่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากประสบกับช่วงที่ขาดทุนหรือเผชิญกับความผันผวนของตลาดความกลัวมักแสดงออกมาในรูปแบบของความลังเลทำให้ผู้ซื้อขายหลีกเลี่ยงการเข้าซื้อขายแม้ว่าเงื่อนไขจะเหมาะสมในทางกลับกันความกลัวสามารถกระตุ้นให้เกิดการออกจากตลาดโดยหุนหันพลันแล่นได้ ปิดตำแหน่งก่อนกำหนดเนื่องจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น แล้วคุณจะเอาชนะความกลัวในการซื้อขายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรคำตอบเริ่มต้นด้วยการมีแผนการซื้อขายที่ชัดเจนและกำหนดไว้อย่างดีแผนที่มั่นคงจะทำหน้าที่เป็นหลักยึดทางอารมณ์ของคุณทำให้คุณมั่นคงแม้ว่าตลาดจะผันผวนอย่างไม่สามารถคาดเดาได้แผนของคุณควรระบุเกณฑ์การเข้าและออกที่ชัดเจนกฎการจัดการความเสี่ยงและแนวทางการกำหนดขนาดตำแหน่งการกำหนดกลยุทธ์การซื้อขายของคุณอย่างชัดเจนจะช่วยขจัดความคลุมเครือซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของความกลัวได้ อีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับความกลัวคือการใช้คำสั่งตัดขาดทุนอย่างสม่ำเสมอคำสั่งตัดขาดทุนจะช่วยให้คุณออกจากตำแหน่งที่ขาดทุนโดยอัตโนมัติในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้ากลไกที่เรียบง่ายนี้จะช่วยลดความกลัวได้อย่างมากเนื่องจากคุณทราบถึงการสูญเสียสูงสุดที่อาจเกิดขึ้นก่อนจะเข้าสู่การซื้อขายแทนที่จะกังวลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของตลาดอยู่ตลอดเวลาคุณจะมีความสบายใจเมื่อรู้ว่าข้อเสียของคุณถูกจำกัดและควบคุมได้การบันทึกรายการซื้อขายโดยละเอียดยังช่วยจัดการความกลัวได้อย่างมากเมื่อคุณประสบกับการซื้อขายที่ขาดทุนแทนที่จะปล่อยให้ความกลัวก่อตัวขึ้นให้วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลางการเขียนลงไปว่าอะไรผิดพลาดอะไรที่คุณเรียนรู้และวิธีที่คุณสามารถปรับปรุงได้จะเปลี่ยนการสูญเสียให้กลายเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีค่าเมื่อเวลาผ่านไปนิสัยนี้จะช่วยลดความกลัวและสร้างความยืดหยุ่นได้อย่างมากเมื่อคุณเริ่มรู้สึกสบายใจเมื่อรู้ว่าอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในทางกลับกันความโลภเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความกลัวแต่ก็สร้างความเสียหายได้เช่นเดียวกันความโลภเกิดจากความปรารถนาที่จะเพิ่มผลกำไรให้สูงสุดซึ่งมักจะต้องแลกมาด้วยตรรกะและวินัยเมื่อเทรดเดอร์โลภพวกเขาอาจละเลยเป้าหมายผลกำไรถือสถานะไว้เป็นเวลานานเกินไปหรือเสี่ยงโดยไม่จำเป็นโดยหวังผลกำไรที่มากขึ้นน่าเสียดายที่ความโลภมักจะส่งผลให้สูญเสียผลกำไรไปหรือเปลี่ยนการเทรดที่ชนะให้กลายเป็นขาดทุน เพื่อควบคุมความโลภให้กำหนดเป้าหมายผลกำไรที่สมจริงและบรรลุได้เสมอและยึดมั่นกับเป้าหมายนั้นกำหนดเป้าหมายเหล่านี้ให้ชัดเจนก่อนเข้าเทรดและฝึกฝนตัวเองให้ปฏิบัติตามแผนของคุณโดยไม่คำนึงถึงว่ากำไรเพิ่มเติมจะดูน่าดึงดูดใจเพียงใดก็ตามอีกวิธีที่มีค่าคือการใช้อัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนสำหรับการเทรดทุกครั้งตัวอย่างเช่นตั้งเป้าหมายสำหรับการเทรดที่ให้อัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทนอย่างน้อยหนึ่ง สองแนวทางนี้ไม่เพียงแต่ช่วยจัดการกับความโลภเท่านั้น แต่ยังช่วยให้แน่ใจว่ากลยุทธ์โดยรวมของคุณยังคงสร้างกำไรได้แม้ว่าคุณจะประสบกับการสูญเสียเป็นครั้งคราวก็ตาม การทำกำไรอย่างสม่ำเสมอก็ถือเป็นเรื่องฉลาดเช่นกันซึ่งหมายความว่าต้องลดระดับจากตำแหน่งที่ชนะแทนที่จะถือตำแหน่งทั้งหมดโดยหวังว่าจะได้กำไรมากขึ้นการล็อกกำไรบางส่วนในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้าจะช่วยลดความโลภและรักษาผลกำไรที่คงที่ได้แนวทางที่เป็นระบบนี้ช่วยให้เทรดเดอร์รักษาความมีวินัยและความมั่นคงทางอารมณ์ได้ ตอนนี้เรามาพูดถึง FOMO กัน ความกลัวที่จะพลาดโอกาส FOMO เกิดขึ้นเมื่อเทรดเดอร์เห็นคนอื่นทำกำไรจากการซื้อขายที่พวกเขาไม่ได้เข้าร่วมทำให้เกิดการเข้าสู่ตลาดโดยหุนหันพลันแล่นและไม่รอบคอบแรงผลักดันจากความปรารถนาที่จะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเทรดเดอร์มักจะกระโจนเข้าสู่ตำแหน่งโดยไม่ได้วิเคราะห์อย่างเหมาะสมหรือจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสมซึ่งส่งผลให้ขาดทุนบ่อยครั้ง การป้องกัน FOMO ที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการมีและยึดมั่นกับกลยุทธ์การซื้อขายโดยละเอียดเมื่อกฎการซื้อขายของคุณกำหนดอย่างชัดเจนว่าการซื้อขายใดเหมาะสำหรับคุณการซื้อขายตามอารมณ์และหุนหันพลันแล่นก็จะถูกละเลยไปตัวอย่างเช่นหากกลยุทธ์ของคุณเน้นการลงทุนในระยะยาวโดยอิงตามการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานการพุ่งสูงของตลาดในระยะสั้นไม่ควรดึงดูดคุณแม้ว่าจะดูน่าตื่นเต้นเพียงใดก็ตาม เคล็ดลับอีกประการหนึ่งในการหลีกเลี่ยง FOMO คือจำกัดการเปิดรับอิทธิพลภายนอกโดยเฉพาะในช่วงเวลาซื้อขายการมีส่วนร่วมมากเกินไปกับโซเชียลมีเดียฟอรัมการซื้อขายหรือแหล่งข่าวที่แสดงผลกำไรมหาศาลของผู้อื่นอาจทำให้ FOMO รุนแรงขึ้นพิจารณากำหนดขอบเขตการใช้โซเชียลมีเดียของคุณโดยเฉพาะในช่วงการซื้อขายที่คึกคักและเตือนตัวเองว่าความสำเร็จของเทรดเดอร์คนอื่นไม่ได้ทำให้โอกาสของคุณลดลง การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเช่นรายการเฝ้าดูและการแจ้งเตือนราคาเป็นอีกวิธีที่ดีเยี่ยมในการต่อสู้กับ FOMO สร้างรายการหุ้นสกุลเงินหรือสินทรัพย์ที่คัดสรรมาอย่างดีที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของคุณและตั้งค่าการแจ้งเตือนที่แม่นยำตามเกณฑ์การเข้าของคุณแทนที่จะตอบสนองต่อกระแสตลาดอย่างหุนหันพลันแล่นคุณควรดำเนินการเฉพาะเมื่อโอกาสที่แท้จริงตรงตามเงื่อนไขที่คุณกำหนดไว้อย่างชัดเจนเท่านั้นการสร้างกรอบความคิดที่แข็งแกร่งยังเกี่ยวข้องกับการรับรู้สภาวะทางอารมณ์ของคุณในระหว่างการซื้อขายการตระหนักรู้ในตนเองเป็นสิ่งสำคัญประเมินอย่างสม่ำเสมอว่าคุณกำลังตัดสินใจโดยพิจารณาจากการวิเคราะห์อย่างรอบคอบหรือจากปฏิกิริยาทางอารมณ์หรือไม่หากคุณสังเกตว่าตัวเองรู้สึกตื่นเต้นวิตกกังวลหรือหงุดหงิดให้หยุดถอยออกมาและประเมินการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของคุณอย่างมีเหตุผล การฝึกฝนความอดทนก็มีความสำคัญเช่นกันบ่อยครั้งความต้องการที่จะทำการซื้อขายทันทีเกิดจากความใจร้อนและความเชื่อผิดๆที่ว่าคุณต้องซื้อขายอย่างแข็งขันอยู่เสมออย่างไรก็ตามเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จหลายคนใช้เวลาค่อนข้างนานในการรอการตั้งค่าที่ถูกต้องโปรดจำไว้ว่าการไม่ทำอะไรเลยบางครั้งอาจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดช่วยให้คุณรอดพ้นจากการสูญเสียที่เกิดจากการเทรดตามอารมณ์สุดท้ายการผสานรวมกิจวัตรประจำวันที่มีโครงสร้างเข้ากับวันซื้อขายของคุณจะช่วยเสริมสร้างวินัยทางอารมณ์กิจวัตรประจำวันให้ความมั่นคงลดความไม่แน่นอนและช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมที่สม่ำเสมอเริ่มเซสชั่นการซื้อขายของคุณโดยทบทวนกลยุทธ์ของคุณและประเมินสภาวะตลาดอย่างเป็นระบบยึดมั่นกับกิจวัตรประจำวันนี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีสมาธิและลดความฟุ้งซ่านทางอารมณ์ลง ในท้ายที่สุดการเชี่ยวชาญจิตวิทยาการซื้อขายการเอาชนะความกลัวความโลภและ FOMO เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสติปัญญาทางอารมณ์นิสัยที่มีวินัยและแนวทางเชิงกลยุทธ์ในการซื้อขายการใช้หลักจิตวิทยาเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการซื้อขายและความยืดหยุ่นของคุณได้อย่างมากหากต้องการแหล่งข้อมูลการซื้อขายเพิ่มเติมโปรดไปที่ Crystal Ball Market dot com เท่านี้ก่อนสำหรับตอนของวันนี้ฉันชื่อโซเฟียฉันขอสนับสนุนให้คุณมีวินัยควบคุมอารมณ์และซื้อขายอย่างชาญฉลาดขอบคุณที่เข้าร่วมรายการข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดการเงินสำหรับผู้ซื้อขายกับฉันในวันนี้จนกว่าจะพบกันใหม่ดูแลตัวเองและซื้อขายอย่างชาญฉลาด